สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เรือนจำชั่วคราวหลักสี่นะคะ เข้ามาเยี่ยมพี่น้องของเราที่ย้ายมาจากเรือนจำจากต่างจังหวัดทั่วประเทศ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างใน แล้วคุยกับพ่อแม่พี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดมาเยี่ยมพี่น้องของเราค่ะ
ขออนุญาตเรียนถามนิดนึงนะฮะเอ่อข้างในเนี่ยผู้ต้องหาตอนนี้เนี่ยแยกกันเป็นห้องๆหรือว่าอยู่รวมกันทั้งทั้งห้าสิบคนฮะ
อ๋ออยู่เหมือนกันเรือนจำหมดนะฮะคือจะมีห้องนอน
มีที่นอนไหมคะ
โอ้ยเบอร์เริ่มเลย
ถ้าไม่มีหนูจะได้ซื้อมา
โอ้ยซื้อมาดิเอาดิเอาดิ
พัดลมมีไหมคะ ไม่ต้องเอามันเป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ต้องมีที่นอนให้เขา
มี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  คือคือราชทัณฑ์เขาทำที่นอนให้แล้ว
อ๋อ
ถ้าคุณจะเพิ่มมาอีกก็เอาดิ
แต่ครบแล้วใช่ไหมคะ ครบแล้วพัดลมมีครบพัดลมมี
อ่า พัดพัดลมมีมี
ทีวีมีครบ ทีวีมี
ทีวีนู่นน่ะอยู่ข้างล่างยังไม่ได้ไปติดให้
ต้องลงมาดูหรือว่า
ไม่ใช่ทีวีก็อยู่ในห้องนอน
อ๋อ
นะเหมือนกันในเรือนจำเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณค่อยมาถามเขาดีกว่านะ
จะต้องได้รับการแก้ไขอะค่ะเพราะว่าอย่างแบบคดีนี้มันบิดเบือน พยายาม yeah yeah they distort the facts and everything is horrible. ไม่เป็นไรแต่อันนี้ก็เป็นการบรรเทาทุกข์ชั่วคราวนะคะยังไม่
ยื่นรายชื่อทั้งหมดแล้วก็รายชื่อที่
ค่ะค่ะ เห็นคุณอัมสตัมบอกว่าอาทิตย์หน้าเขาจะไปประชุมกับเจ้าหน้าที่ศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะที่กรุงเฮกก็เลย มาเมืองไทยเพื่อที่จะคุยกับคนเสื้อแดงแล้วก็เหยื่อแล้วก็ก็คือ คนเสื้อแดงที่เป็นลูกความเขาอะค่ะแล้วก็ทางรัฐบาลด้วยเพื่อที่จะอัปเดตข้อมูลทางคดีแล้วก็สถานการณ์ความเป็นไปในเมืองไทย
ครับ
โอเคค่ะ
ครับคิดยังไงบ้างครับพี่เรือนจำใหม่ เป็นไงบ้าง
ก็ก็คงจะดีกว่าที่นั่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นสัดเป็นส่วนกว่ากัน แต่ว่าถ้าถามว่ามันควรจะควรจะได้รับการประกันตัวแล้วก็ปล่อยตัวครับ
เป็นไงบ้างครับเรือนจำใหม่
ก็คิดว่า ในเบื้องต้นก็เป็นสิ่งที่ดีครับก็ก็ควรที่จะมาแยกออกมา เพราะว่า เอานักโทษที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองไปเกี่ยวข้องกับนักโทษคดีอาญาอื่นไม่ได้ไม่ควรที่ไปเกี่ยวข้องกันนะครับ
ดีใจครับดีใจที่พี่น้องเราได้ มาอยู่ที่ เรือนจำชั่วคราว เรือนจำชั่วคราวสถานควบคุมพิเศษ ครับก็รู้สึกว่าเรือนจำแห่งนี้จะ รู้สึกอบอุ่นพี่น้องอยู่โดยที่ไม่ต้องหวาดระแวงไม่ต้องกลัวใครจะมาทำร้าย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ที่จะพูดแสดงความคิดเห็นทางเรื่องการเมือง
เป็นเป็นญาติผู้ต้องหาใช่ไหมครับ
จ้า
เป็นญาติของใครเอ่ย
นายส
อ๋อ อายุเท่าไหร่ครับผู้ต้องหา
ยี่สิบสามปี
อ๋อเป็นเป็นลูกหรือหลาน
เป็นลูกสาวไส้
เป็นลูกไส้
ลูกไส้ล่า
ลูกไส้ล่าบ่
จ้า
โอ้ เป็นจังไหนเดี๋ยวดิย้ายเรือนจำมาแล้ว
ดีอยู่
อืม
ขอบคุณพระเจ้าอยู่
อืม
จ้า
อย่างมันดีนะนั้นออกแล้ว
บอกแล้วมันดีอยากให้ออกคนละไหล ขึ้นฮอดลูกมันไกลอยู่ในกรุงเทพ มายากอยู่อุบลผู้โออยู่มุกดาหารพุ่น
โอ้ ตกลงจังหวัดใดเดี๋ยว
จังหวัดมุกดาหาร
มาเยี่ยมวินัยค่ะมาเยี่ยมวินัยกับลูกสาว
เป็นลูกสาว ชื่ออะไรนะฮะ
นักโทษเหรอคะ
ครับ
วินัยค่ะ
นักโทษอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าค่ะ
ประกอบอาชีพอะไร
ค้าขายค่ะ
ค้าขายนะฮะ เป็นยังไงบ้างฮะหลังจากที่หัวหน้าครอบครัวโดนถูกจับ
ก็ลำบากค่ะก็เลี้ยงลูกอีกสองคนบ้านเช่าค่าซื้อ ลำบากมากไม่มีคนช่วย
อยู่สองคนใช่ไหมครับกับแฟนอยู่สามคนพ่อแม่ลูก
ก็อยู่สี่คนค่ะมีลูกสองคน
อ๋อวันนี้มาทั้งสองคนไหม
คนโตไปโรงเรียนค่ะเพราะว่ามันมาลำบากไกลสงสารลูกให้คนโตอยู่บ้านไปโรงเรียนเพราะรถมันคนมันแน่น
คดี
หนักใจอยู่ครับเพราะว่า ยังไงล่ะจังเขาก็ตัดเป็นคดี ตัดสินที่แรกก็ยี่สิบสองปี หกเดือน
ฮะ
คราวนี้เขาตอนกระทำความผิดอายุยังน้อยอยู่สิบแปดปี
ครับ
สองเดือนเขาก็เลยลดให้ครึ่งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ อันนี้ก็ต้องยืนยันว่าลูกชายไม่ได้ทำอย่างนั้น อย่างเขาที่กล่าวกล่าวหานะเพราะว่า ลูกชายตอนนั้นยังรู้เท่าไม่ถึงการ
ครับ
จะไปทำอย่างนั้นผมไม่เชื่อ
สภาพเรือนจำใหม่เป็นยังไงบ้างครับดีกว่าที่เดิมไหม
ดีมากๆค่ะภูมิใจที่ลูกชายได้ย้ายมาอยู่ที่เรือนจำสถานที่ควบคุมพิเศษนี่ก็ดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นอิสระของเขา
ผู้ผู้ต้องหาชื่ออะไรครับ
พนม
อืม ถูกตัดสินจำคุกเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีผู้ต้องหานี่อ่า คดีเดียวกันหมดใช่ไหมครับเผาศาลากลางถูกต้องไหมฮะ อืม กี่คนฮะทราบไหม
เอ่อ ที่ตอนนี้เขาตัดสินสิบสามคน
อืม เป็นยังไงบ้างครับไร้เรือนจำมา
ก็
ไหนคนไหนคนไหนสามีไหนชี้ให้ดูหน่อย
ยกโป๊สองข้างอะ
ไหนเอ่ย
ยกโป๊สองข้างอะ
อ๋อ
เห็นหรือยัง
เห็นแล้วฮะเห็นแล้ว คิดถึงไหมคิดถึงแฟนไหม
คิดถึงค่ะ
นี่เยี่ยมหรือยังฮะ
เยี่ยมแล้วค่ะก็ร้องไห้
อ๋อ เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเปล่าครับแฟนมีลูกไหม
มีค่ะ
เอ่อลูกอายุเท่าไหร่ครับ
คนเล็ก ก็เพิ่งจะเข้าปีหนึ่ง
ครับ
คนที่สองแปดปี
คนที่สองแปดปี
ค่ะคนที่สามสิบสองปี
อ๋อ เรือนจำใหม่นี่น่าจะดีกว่าของเดิมไหมน่าจะดีกว่าพิเศษกรุงเทพไหม
ดีกว่าค่ะ ดีกว่าไหมเปิ้ล
หรือเปล่า
หรือเปล่า
มันจะไปดีได้ยังไง
กว้างมันกว้างมันสะอาดยังไงมันก็เรือนจำอะเนาะแต่ว่าดูว่ามันจะเออดูสะอาด
ก็คืออย่างหนึ่งอะมันดีตรงที่ว่ามันเราคนเสื้อแดงไม่ต้องไปรวมกับคดี
แค่นั้นเอง
ไม่ต้องรอคิว
ใช่ไหมไม่มันไม่ต้องไปอยู่รวมกับพวกอาชญากรคดีอื่นๆของเราการเมืองก็คือแยกมาแล้วอยู่อย่างนั้นพี่น้องบ่นแล้วไงว่าโดนกลั่นแกล้งบางโดนอะไรมั่งอย่างเงี้ย แต่พอมาอยู่อย่างเงี้ยมีพวกเราทั้งนั้นเลย จะดีกว่าตรงนี้จิตใจสภาพจิตใจเขาดีกว่าแน่นอน
ก็คือไม่มีผู้ต้องหาคดีอื่นเลยมีแต่คดีการเมืองล้วนๆ
อันดับแรกที่ดีคือจิตใจ
อ่าฮะ
ภาพจิตใจดี
แต่เขาก็โอเคนะเห็นลงจาก
ยิ้มแย้ม
แย้ม
โดยเฉพาะคาดหัวนปชมาด้วยนี่ประทับใจมาก
สุดยอดเลยค่ะ
อ้าวโอเคครับแล้วแล้วอย่างนี้ญาติที่เขาอยู่ต่างจังหวัดนี่จะมาช่วยจะมาเยี่ยมยากไหมฮะมา
ตอนนี้พี่ให้เดือนละหนึ่งครั้งดูแลเรื่องรถให้อย่างวันนี้มาสารคามก็จ่ายค่ารถตู้ให้อุบล มุกดาหารอุดรเราจะจัดให้เดือนละครั้งที่เราจ่ายให้นอกนั้นเขาถ้าเกิดเขามามากกว่านั้นเขามาเยี่ยมเอง
อ๋อ
แต่เรามีงบประมาณตรงส่วนนี้ว่า เดือนละหนึ่งครั้ง
อันนี้คือแดง อี ยู เป็นผู้รับผิดชอบเลย
รับผิดชอบ
โอเคครับ รวมทั้ง ค่ารายเดือนของนักโทษด้วย
เดือนละ สองพัน เหมือนเดิมจนกว่าจะได้รับอิสรภาพหรือว่ารัฐบาลมาดูแลเราก็หยุดหันไปทำโครงการฟื้นฟูต่อ
โอ้ครับผมดีมากเลยดีมากๆขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับผม